สวัสดีครับ ผมฟังฟัง คือ ได้รับคำถามหัวข้อที่พูดก็รู้สึกว่า ยากนะพูดในเวลาสั้นๆแต่ว่า ฟังอาจารย์ชัยยันอาจารย์พรสันซึ่งผมก็แอบเป็นลูกศิษย์อยู่เนี่ย แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า ถ้า ต่อจากท่านทั้งสองก็จะ ง่ายขึ้นนะครับซึ่งอาจจะเหมือน ย้อนไปย้อนมานิดหน่อย ในการพูดของผมคือถ้าพูดแบบที่อาจารย์ชัยยันพูดว่า ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก็มีลดความเข้มข้นลงหรือว่ามีการยื้อกันในช่วงแรกและต่อมาก็ ลดความเข้มข้นลงแต่ว่ายังอยู่หรือว่า ขึ้นขึ้นลงลงเข้มข้นขึ้นบ้างลดลงบ้างนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าใน ใน เวลาต่อมาหลังจากที่พยายามจะดึง ประเทศกลับไปสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชและไม่สำเร็จเพราะว่าโดนโดน ตอบโต้ ต่อมามีการประนีประนอม ประนีประนอมแล้วผ่านไประยะหนึ่งมันก็ไปสู่ระบบที่ เผด็จการทหาร มีอำนาจอย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดถ้าจะเห็นได้ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นยุคจอมพลสฤษดิ์ ซึ่งปกครองอยู่ด้วยธรรมนูญการปกครองและมี คณะที่รัฐประหารหรือเรียกตัวเองว่าคณะปฏิวัติเนี่ยมีอำนาจ เบ็ดเสร็จเด็ดขาด อยู่เป็นเวลารวมกันก็ประมาณสิบเอ็ดปี นะครับอันนั้นนั้นคือคือเป็นรูปแบบการ ปกครองหลักที่ ซึ่งก็มีความสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงกับความเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชแบบที่อาจารย์ชยันพูดอยู่ด้วยนะครับ อ พอ หลังจากนั้นมาเนี่ย มีการ มีการ เ, เขียนรัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งในปีหนึ่งสอง ปีหนึ่งสี่ก็ จอมพลถนอมรัฐประหารตนตัวเอง แล้วเกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลา แล้วสิบสี่ตุลาก็ไปจบด้วยหกตุลา ตรงนี้ก็อันนี้คงเป็นประเด็นที่ ถามผมเมื่อกี้นี้นะครับ สิบสี่ตุลาซึ่งเราก็เคยพูดถึงว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ก็มีความยิ่งใหญ่อยู่ในแง่พลังประชาชนมาล้มเผด็จการนะครับแต่ว่าพอศึกษาย้อนหลังกันจริงๆแล้วก็เทียบเคียงกับเหตุการณ์ในเวลาต่อๆมาก็จะพบว่าเหตุการณ์สิบสี่ตุลาเป็นการ เป็นชัยชนะร่วมกันของหลายฝ่าย ที่ไม่พอใจ สามทรราช หลายฝ่ายที่ว่านี้รวมทั้ง ฝ่ายมีอำนาจในกองทัพฝ่ายชนชั้นนำในสังคมไทย แล้วก็ฝ่ายทุน ที่ไม่พอใจ รวมกันหลายฝ่ายแบบนี้ เมื่อได้ชัยชนะ ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาแล้ว ก็เป็นเหตุบังเอิญนะที่กระแสสังคมนิยมเข้ามาในประเทศไทย ไม่มีการปลูกฝังความคิด อุดมการณ์เสรีประชาธิปไตย ในช่วง สาม ปีนั้น แล้วก็ต่อมา ชนชั้นนำพวกเผด็จการก็ผนึกกำลังกันเพื่อต่อต้านเพื่อจัดการกับกระบวนการนักศึกษาที่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวในเวลาต่อมา ก็จัดการไปเกิดเหตุการณ์ หก ตุลาและเกิดการรัฐประหาร นำเผด็จการกลับมาอีกอย่างเต็มรูปแบบ แล้วค่อยๆต้องผ่อนคลายบ้างเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ อยู่อีกประมาณเก้าปี แปดเก้า ปีนะครับ มันก็ คือชัยชนะครั้งนั้นไม่ได้ไม่มันเกิดวูบวูบเดียวขึ้นมา แล้วไม่ได้กระจายไปยังมวลชนประชาชนอย่างกว้างขวาง ไม่มีการสะสมกำลังแล้วก็ไม่มีการที่สำคัญ ในช่วงนั้นและอีกหลายปีต่อมาสังคมไทยไม่มีการปลูกฝังอุดมการณ์เสรีประชาธิปไตย ไม่มีการปลูกฝังความคิดเรื่องเสรีภาพสำคัญอย่างไรความยุติธรรมระบบยุติธรรมที่ดีเป็นอย่างไรก็ก็ไม่มี แต่ว่าหลังจากนั้นมีการเลือกตั้ง นะครับมีการเลือกตั้ง นายกมาจากสสในสมัยพลเอกชาติชาย แป๊บเดียวยึดอำนาจอีก โดยรสช.ประชาชนร่วมกับฝ่ายต่างๆล้มเผด็จการ ยุติการสืบทอดอำนาจ รัฐบาลนั้นล้มไป เราก็ดีใจ ดีใจมันก็เกิดอะไรที่มันเป็นขัดแย้งกันในตัวแบบ ตลกร้ายนะ คือเรียกร้องนายกมาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าพอชนะ ได้นายก ที่มาจากการแต่งตั้ง แล้วก็ชัยโยโห่ร้องกันทั้งประเทศรวมทั้งผู้ที่ต่อสู้ในครั้งนั้นด้วย จำนวนมากด้วย นะฮะมันพอมาไล่ย้อนหลังเราก็จะพบว่า พฤษภาธมิฬเนี่ยเป็นการร่วมกันของหลายฝ่าย ที่ไม่พอใจจปรห้าที่มีอำนาจ มันก็รวมทั้งจปรเจ็ดจปรหกอะไรก็แล้วแต่ ชนชั้นนำ คนใน คนในกองทัพ ชนชั้นนำหลายส่วนที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์ ร่วมกับ พลังประชาชนสื่อมวลชน ล้ม เผด็จการล้มรัฐบาลสุจินดาลงไป แต่ว่า มันก็ไม่ได้เกิด การเปลี่ยนระบบโครงสร้าง หรือสร้างระบบอะไรที่มีลักษณะถาวร แต่ก็ยังดีตรงที่มันนำไปสู่การปฏิรูปการเมืองนะครับก็คือ เอ่อ มีรัฐบาลจากการเลือกตั้งได้อยู่สักพัก ได้อยู่หลายรัฐบาล แล้วก็มีการปฏิรูปการเมืองในปีสี่สิบรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นความก้าวหน้าเป็นเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยมีประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดแล้วก็เกิดการ เอ่อ เลือกตั้งในปีสี่สิบสี่ใช้รัฐธรรมนูญเต็มรูปแบบในปีสี่สิบสี่ เกิด ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ประชาธิปไตยกินได้ คือพรรคการเมืองเสนอนโยบายประชาชนเลือกพรรคการเมืองนั้นเข้าไปเป็นรัฐบาลประชาชนได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งและก็รู้สึกว่าการเลือกตั้งมีประโยชน์ต่อชีวิตของเขาจริงๆนี่มีมีประโยชน์ต่อประชาชนเกินครึ่งของประเทศในขณะนั้นที่รู้สึกอย่างนั้นและยังมีความรู้สึกมีความทรงจำที่ดีอันนี้ก็เป็นในแง่ของประชาธิปไตยระบบรัฐสภาและระบบพรรคการเมือง ก็ได้ฝังรากลงพอสมควรในความรู้สึกของของเอ่อ คนไทย แต่ว่าพอผ่านไปมันก็เกิดรัฐธรรมนูญเอ่อเกิดการรัฐประหารปีสี่เก้า ก็คือฝ่ายอนุรักษ์ชนชั้นนำยอมไม่ได้ที่จะให้กระบวนการที่ประชาชนมากำหนดความเป็นไปของประเทศผ่านระบบเลือกตั้งและระบบพรรคการเมือง ให้ให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ ก็ต้องยึดอำนาจแล้วก็เกิดการรัฐประหารปีสี่เก้าซึ่งมาถึงตรงนี้ผมเห็นด้วยกับที่อาจารย์พรสัน อธิบายไปเนี่ยเรียกว่าที่ผมจะพูดนี้ก็เห็นเห็นตรงกันแทบทั้งนั้นนะครับผมก็อาจจะให้แง่มุมที่เนื่องจาก ตัวเองเกี่ยวข้องมันก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งแต่ว่าในสาระสำคัญเนี่ยก็เห็นเห็นตรงกัน รัฐประหารปีสี่เก้าต่อด้วยรัฐประหารปีห้าเจ็ดที่เห็นว่า รัฐประหารปีสี่เก้ายังเสียของ เพราะว่าเสียของคือยึดแล้วเขียนรัฐธรรมนูญแล้วต้องการให้ประเทศ ปกครองโดย พรรคการเมืองบางพรรค โดยกลไกตามรัฐธรรมนูญสารพัดอย่าง สามารถกำหนดความเป็นไปของบ้านเมืองได้ ไม่ชอบรัฐบาลไหนก็ถอนออกยุบพรรคการเมืองได้เป็นว่าเล่นปลดนายกได้ตามอำเภอใจแต่ก็ยังไม่ ไม่ได้ดังใจยังเสียของอยู่ก็คือเมื่อมีการเลือกตั้งในปีห้าสี่ก็ยังได้รัฐพรรคการเมืองที่ที่คณะรัฐประหารไม่ต้องการไม่ไม่ไม่ชอบ ก็เลยเกิดปีห้าเจ็ด ทีนี้จากสี่เก้าถึงห้าเจ็ดเนี่ยมัน ที่ที่บอกว่าตรงกันกับอาจารย์พรสันก็คือว่า จาก สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบเจ็ด มันได้เกิดการประเทศไทยเนี่ยได้ได้ถ้าเทียบไปที่คณะราษฎรเนี่ยคณะราษฎรต้องการ จุดมุ่งหมายมีหลายข้อแต่ว่าเอาข้อที่สำที่สำคัญและมาโยงกับที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ก็คือให้มีรัฐธรรมนูญ ให้มี parliament ใช่ไหม ให้มีรัฐธรรมนูญหมายความมีกฎหมายสูงสุดทุกคนอยู่ใต้กฎหมายสูงสุดอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรประชาชนมีเสรีภาพประชาชนกำหนดความเป็นไปของบ้านเมืองได้นี่ความหมายของรัฐธรรมนูญ แล้วก็ parliament คือมีสภามีเลือกตั้ง ไอ้รัฐธรรมนูญการรัฐประหารสองครั้งมันมันทำให้เกิดสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ เจตนารมณ์ของคณะราษฎร ก็คือมันเกิดรัฐธรรมนูญที่ ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างยิ่งแต่เป็นเครื่องมือในการปกครองที่จะให้หลักประกันว่าบ้านเมืองนี้จะต้องไม่เป็นประชาธิปไตย อำนาจจะต้องไม่อยู่ที่ประชาชนแต่อำนาจจะอยู่ที่ คณะองค์กร ที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน เท่านั้น แล้วมันแยบยลมากขึ้นซับซ้อนมากขึ้นในรัฐธรรมนูญปีล่าสุด แล้วก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ อาจจะมีน้อยประเทศมากที่เป็นแบบนี้ก็คือว่า คณะรัฐประหารได้ ได้ใช้ นะได้ได้ใช้กลไกของระบอบประชาธิปไตยสามอย่าง คือ รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญมันจะใช้คำว่ากลไกมันก็จะมันใหญ่กว่านั้นนะฮะ ประชามติ และการเลือกตั้ง ใช้ทั้งสามอย่างนี้ ใช้สิ่งที่อารยประเทศมองว่าเออมันเป็นเรื่องของประชาธิปไตยแต่มันใช้ไปในทางที่ทำให้บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย ใช้อย่างฉ้อฉลใช้อย่าง อย่างไม่ไม่ไม่ถูกต้องตามกติกา แล้วก็ทำให้บ้านเมืองทำให้ได้กติกา ที่พิกลพิการไม่เป็นประชาธิปไตยโดยประชาประชามติที่โกงเอา กดหัวประชาชนไม่ให้ฝ่ายฝ่ายเห็นต่างได้แสดงความเห็นแล้วก็มามีการเลือกตั้งแต่เป็นการเลือกตั้งที่ไม่มีความหมาย เพราะเป็นเลือกตั้งมาแล้วคุณมีสวสองร้อยห้าสิบคน และยังมีกลไกตามรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระอะไรต่างๆศาลรัฐธรรมนูญที่พร้อมจะจัดการกับพรรคการเมือง ที่จะเป็นรัฐบาล โดยเฉพาะถ้าจะเป็นรัฐบาลที่ไม่สอดคล้องไม่อยู่ฝ่ายเดียวกันกับผู้มีอำนาจจริงๆตามจากการยึดอำนาจ และความจริง การรัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ยมัน มันทำให้ประเทศย้อนหลังมากในถ้าพูดย้อนไปนิดนึงก็คือ มันนำไปสู่การปกครองแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ถึงห้าปี หัวหน้าคณะรัฐประหารมีอำนาจปลดประธานศาลฎีกาก็ได้ ปลดประธานศาลฎีกาก็ได้อย่าว่าแต่ไปแทรกแซงอะไรแทรกเข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระทั้งหมด แล้วยังคงคงปัญหานั้นมาจนทุกวันนี้ก็คือสวที่มาจากการแต่งตั้งยังเป็นผู้รับรองประธาน ตุลาการศาลปกครอง รับรองอัยการเป็นต้นนี่คือได้ได้เข้ามาเข้ามาแทรกแซงเข้ามา มีอำนาจ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปหมดนอกจากห้าปีนั้นแล้วอำนาจนั้นก็ยังคงต่อเนื่องมาจน มาจนทุกวันนี้ทีนี้พูดแบบนี้แล้ว โอ้มันก็หมายความว่าหัวข้อบอกว่าชัยชนะจะรักษาชัยชนะอย่างไรที่พูดมามันไม่ใช่ชัยชนะชัยชนะเลย นะ ก็คือมีปัญหาอยู่กับปัญหาใหญ่มากอยู่กับเราประเทศนี้ยังอยู่กับปัญหาความไม่เป็นประชาธิปไตยที่ใหญ่มาก แต่ขณะเดียวกันมันก็มี มีอะไรที่เรามองเป็นชัยชนะเป็นประสบความสำเร็จ ถ้าจากคณะราษฎรก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนจากการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราช อย่างสมบูรณ์ มาเป็นลดลงมาระดับหนึ่ง แต่ว่า อะไรก็ได้ได้ตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็ผ่านอะไรที่ผมได้พูดมาท่านทั้งหลายทั้งสองท่านได้พูดมา ถ้าจะบอกว่ามีชัยชนะก้าวหนึ่งหรือก้าวสำคัญก็คือว่า อย่างน้อยในยี่สิบปีมานี้มันเกิด ความรับรู้ของสังคมไทยเกี่ยวกับระบบรัฐสภาเพราะว่าคณะราษฎรต้องการมีรัฐธรรมนูญมีมี รัฐสภาใช่ไหมครับ ความรับรู้เกี่ยวกับระบบรัฐสภาว่า มันสามารถเป็นประโยชน์ต่อประชาชนได้การเลือกตั้งระบบพรรคการเมืองเนี่ยเป็นทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนได้จะเห็นชอบพรรคการเมืองไหนต่างกันยังไงก็ว่าไปนะครับแต่ว่ามีความรู้สึกนี้ ล่าสุด มันเกิดปรากฏการณ์ที่ ประชาชนตื่นตัวอย่างกว้างขวาง กว่ายุคสมัยใดๆเทียบ สิบสี่ ตุลากับปัจจุบันนี้เทียบแตกต่างกันอย่างมากนะครับความรู้ความรับรู้ความเข้าใจของประชาชนกว้างขวางกว่ามาก แล้วก็ลึกกว่ามากลึกในความหมาย เรื่อง เสรีประชาธิปไตยอุดมการณ์เสรีประชาธิปไตย ลึกในเรื่องต้องการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเชิงระบบเพื่อให้อำนาจเป็นของประชาชนเราได้ยินเรื่องอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนซึ่งเป็นคำเดียวกันกับ กับคณะราษฎรนะครับ เอ่อเรามี ชัยชนะในการเลือกตั้ง ครั้งที่ผ่านมา ซึ่ง ประชาชนได้ แสดงออกถึงความไม่ยอมรับพวกที่มาจากการยึดอำนาจพรรคการเมืองที่เชื่อมโยง กับผู้ทำรัฐประหารและสนับสนุนพรรคการเมืองที่ต้องการ ยุติการสืบทอดอำนาจและต้องการให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย อันนี้ก็เป็นชัยชนะ เป็นเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญ นะครับแต่ว่า ภายใต้กติกาอะไร ก็ยังภายใต้กติกาที่สวสองร้อยห้าสิบคนลงมติได้หมายความว่าสามร้อยสิบสอง สามร้อยสิบสามเสียงนี้ ก็ยังไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ถ้าไม่มีการสนับสนุนจากนักการเมืองในพรรคการเมืองอื่นหรือสวซึ่งก็เป็นเรื่องยากมากเท่าที่ดูเวลานี้ก็มีการเคลื่อนไหวของฝ่ายฝ่ายที่ไม่ต้องการให้ให้ ได้ เกิดการตั้งรัฐบาลโดย ที่ที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน เราก็เผชิญกำลังเผชิญกับสิ่งนี้ จะรักษาชัยชนะนี้ยังไง ในขั้นแรกก็คือว่าจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้อย่างไร ให้พรรคการเมืองที่มาจากประชาชนที่ที่มีนโยบายทิศทางไปในทางประชาธิปไตย คล้ายๆกันเหมือนๆกันเนี่ยได้ตั้งรัฐบาลได้อย่างไร ทำอย่างไรไม่ให้พรรคการเมืองที่สามร้อยสิบกว่าเสียงนี้ แตกเป็นสองฝ่าย ทำอย่างไรไม่ให้เกิดการสลับขั้วย้ายข้าง ซึ่งนั่นคือหายนะเลย สลับขั้วย้ายข้างคือเอาพลังที่ประชาชนให้มาเกิดถูกแบ่งออกไปแล้วมาหันมาชนกันเองแล้วก็ทำให้ ฝ่ายที่ประชาชนไม่รับแล้วบอกว่าไม่ยอมรับแล้วกลายเป็นฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีก ตั้งรัฐบาลให้ได้อย่างไรโดยที่มีต้นทุนที่สำคัญก็คือ มีมีมีของพิเศษที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า สวอยู่ได้แค่อีกปีเดียว เมื่อสวหมดอำนาจ สามร้อยสิบกว่าเสียงตั้งรัฐบาลได้แน่นะถ้าไม่แตกกันไปเสียก่อนถ้าไม่สลับขั้วย้ายข้างกันไปเสียก่อนก็ต้องตั้งรัฐบาลได้ก็ต้องคิดแบบปีหนึ่งปีหนึ่งมันจะไปนานเท่าไหร่ก็เก้าปียังอยู่กันมาเนี่ย แล้วเก้าปีอยู่กันมาโดยบ้านเมืองแย่มากไม่เป็นประชาธิปไตยบ้านเมืองเสียหายมากบอกว่าไม่ได้แล้ว รออีกสามเดือนไม่ได้แล้วต้องตั้งรัฐบาลตั้งยังไงก็ได้รัฐบาลยังไงก็ได้จะผสมพันธุ์สับสลับขั้วกันยังไงก็ช่างมันถ้าอย่างนี้มันประชาชน มันไม่ใช่แค่ยี่สิบห้าล้าน ผมว่ามากกว่านั้นนะ ประชาชนที่เขาไม่เลือกเนี่ยบางทีเขาก็ก็ไม่อยากเห็นนะรัฐบาลที่มันย้อนหลังไปแบบเผด็จการคืนชีพขึ้นมาชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็น จะรักษาชัยชนะในขั้นนี้อย่างไรแต่ว่าที่สำคัญอีกที่สำคัญมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำก็คือว่า รักษา ศักยภาพ ความเข้าใจของประชาชนไทย ความหวังของประชาชนไทยเอาไว้ คือให้ประชาชนที่มีความเข้าใจอย่างมากนี้ได้เข้าใจมากขึ้นกว้างขวางขึ้นลึกซึ้งขึ้นและรู้สึกว่าตนเองมีพลัง อันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อไปข้างหน้าเพราะว่าเรากำลังจะทำอะไร เราตั้งรัฐบาลแต่เรื่องใหญ่กว่านั้นคือเราจะต้องมาแก้กติกา กติกาที่ไม่เป็นประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเราต้องทำให้เป็นประชาธิปไตยซึ่งเป็นของยากมากมันเขียนรัฐธรรมนูญไว้แบบไม่ให้ใครแก้แก้ได้อะ แต่มันก็ต้องแก้กันจนได้และถ้าแก้ไม่ได้ประเทศไทยก็ล้าหลังถอยหลังไม่มีอนาคตลูกหลานไม่มีอนาคตกันไปหมดทั้งประเทศซึ่งคนไทยจะยอมทำไมในเมื่อก็เวลาเลือกตั้งก็แสดงออกมาให้แล้วสามร้อยกว่าเสียงเขาก็ให้มาได้ แล้วถ้าจะบอกว่าต่อไปข้างหน้าจะต้องแก้รัฐธรรมนูญร่วมกัน หาพลังประชาชนมาสนับสนุนร่วมกันถ้าพรรคการเมืองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเป็นเอกภาพองค์กรต่างๆที่ต้องการให้บ้านเมืองเป็น เป็นประชาธิปไตยไปทางเดียวกันรักษาพลังประชาชนนี้ไว้และมีทิศทางร่วมกันว่าจะก้าวไปสู่การทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยให้มันมีรัฐธรรมนูญจริงๆอ่ะจริงๆคือปัจจุบันมันไม่มีรัฐธรรมนูญไอ้สิ่งที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญมันไม่ใช่รัฐธรรมนูญเพราะไม่ใช่กฎหมายสูงสุดที่ทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเท่าเทียมกัน นะครับก็ผมคิดว่า จะรักษาชัยชนะในขั้นนี้ก็คือต้องผลักดันไปในนี้ด้วยความเข้าใจตระหนักว่า ปัญหามันใหญ่เหลือเกิน ความไม่เป็นประชาธิปไตยมันยังมันยังเข้มแข็งซับซ้อนเข้มแข็งถูกสร้างไว้แบบเป็นเป็นเรียกอะไรเป็นเป็นซีเมนต์เป็นอะไรที่มัน มันเข้มแข็งมากแต่ว่าก็ต้องช่วยกันฝ่าไปให้ได้ ใช้เวลา แล้วก็ใช้ความพยายามจนกระทั่งเราฝ่านี้ไปได้นะครับขอบคุณครับ